เป็นอีกลายหนึ่งที่ตัดมาแล้วสวยมากๆนะคะ ตัวผ้านะคะ เป็นลายนกยูงนะ เป็นลายนกยูงสีนี้จะเป็นสีม่วงเข้มนะ ลูกค้าไปใส่กับเสื้อบ้าบาสีม่วงนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วเปรี้ยวมีอยู่หลายสีเลย ผ้าตัวนี้ราคา250 บาทนะเดี๋ยวเปรี้ยวให้ดูสี สีเยอะมากๆเลย ชมพูสวยมากเลยนะคะ มีสีขาวนะ มีสีกรมนะคะ สีกรมนะคะ แล้วก็ มีสีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็มีสีแดง มีสีฟ้า มีสีชมพูอุ้ยสีชมพูสวย แล้วก็มีสีเหลือง แล้วก็มีสีส้มนะคะ ไปดูสีท้ายคลิปอีกทีหนึ่งผืนละ290 บาท แต่ตัดมาแล้วสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าถ้ายังไม่มีแบบในใจนะคะ สามารถ ตัดตามนี้ได้เลยนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมตัดออกมาลูกค้าไปใส่กับเสื้อบ้าบานะคะ ใครสั่งตัดทรงนี้ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้ หรือรับผ้าอย่างเดียวไปตัดกับช่างประจำนะคะ ราคา250 บาท ไปค่ะไปดูผ้ากันเลยค่ะ